สวัสดีครับ พบกับช่องแบนเนอร์นะครับ วันนี้ผมก็ได้สั่งเป็นชุดบล็อกขนาดเล็กนะครับ สั่งจากช้อปปิ้งนะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับ 149 บาท รวมค่าส่งแล้วก็ ไม่ถึง 200 ครับ เป็นเหล็ก CRV นะครับ มาดูข้างในกันเลยนะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับ รู้สึกว่าจะขาดไปตัวหนึ่งนะครับ ไม่ขาดครับ น่าจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเล็กนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ตัวงานก็ไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ คุณภาพผมว่าก็สมราคาครับ มีอุปกรณ์หลายตัวนะครับ แต่ก็ใช้งานเบาครับ เพราะว่าเป็นขนาดเล็ก คงไม่ได้ใช้งานหนัก มีนี่ด้วยครับ JL แถมมาให้ด้วย ดูตัวนี้กันเลยนะ เบอร์ 4 นะครับ ขนาด 4 มิล ถือว่าน่าจะใช้งานได้ดีนะครับ เบอร์ 7นี่ก็มีพวกนี้นะครับ หัวดอกจัน แล้วก็เป็นไขควงนะครับ หัวแฉก พอใช้ได้ครับ ถือว่าคุ้มค่าครับในราคา100 กว่าบาท หาซื้อได้ในช้อปปิ้ง ลาซาด้า นะครับ น่าใช้งานนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ